อิหร่านกล่าว อิสราเอลยึดกาซาเบ็ดเสร็จได้เจอกันแน่ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War วันแห่งความเลวร้ายสูงสุดกำลังจะเกิดขึ้นในปาเลสไตน์ เมื่ออิสราเอลประกาศเตรียมเปิดฉากสงครามกาซาด้วยกำลังทหารแบบเต็มรูปแบบรอบใหม่ หลังได้รับไฟเขียวจากสหรัฐ เป้าหมายยึดกาซาเบ็ดเสร็จ ทำลายแนวทางสองรัฐของบรรดาประเทศโลกสวยทั้งหลายแบบสมบูรณ์แบบ เพราะว่าประเทศโลกสวยทั้งหลายมีแต่รณรงค์ว่าจะต้องมีรัฐปาเลสไตน์และรัฐอิสราเอลอยู่เคียงข้างกันอย่างสันติ มันจะเป็นไปได้หรือในเมื่ออิสราเอลประกาศจุดยืนชัดเจน จะต้องลบปาเลสไตน์ออกจากแผนที่โลก และยึดพื้นที่ทั้งหมดเป็นของอิสราเอล ปาเลสไตน์จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอล เมื่ออิสราเอลประกาศเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ปฏิกิริยาของอิหร่านเข้มข้นกว่าเดิมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ ประธานาธิบดีอิหร่านมาซุสเปเซสคิยอน กล่าวปลุกใจนักรบญิฮาดในงานสถาบันญิฮาดของอิหร่าน เขากล่าวว่ากลุ่มไซออนอิสราเอลและผู้สนับสนุนเป็นพวกไม่มีศาสนา ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย และไม่มีเสรีภาพที่ยึดถือใดๆทั้งสิ้น และกำลังก่ออาชญากรรมต่อเด็กๆที่ถูกกดขี่ในฉนวนกาซา ประเทศตะวันตกซึ่งอ้างว่าปกป้องสิทธิมนุษยชนกำลังกล่าวถึงอาชญากรเหล่านี้ว่าอิสราเอลปกป้องสิทธิของตัวเอง นี่ไม่เหลือความละอายใดๆอีกเลย ขอบคุณนักรบญิฮาดที่ต่อต้านความอยุติธรรมอย่างกล้าหาญ สื่ออาหรับเผยแพร่เรื่องนี้อย่างฮือฮานะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาเรียกร้องให้ประเทศต่างๆทั่วโลกจะต้องพยายามอย่างจริงจัง เพื่อหยุดยั้งอาชญากรรมของอิสราเอลในฉนวนกาซาและยกเลิกการปิดล้อมฉนวนกาซาในทันที เปเซสคิยอนพูดขณะที่รับมอบเอกอัครราชทูตใหม่ๆ คือมีการผลัดเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ก็คือต้อนรับเอกอัครราชทูตหลายประเทศทีเดียวที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ จากเอธิโอเปีย เอสโตเนีย จิบูติ ลาว กัมพูชา บุรุนดี ลัตเวีย เมียนมา และเนปาล นั่นก็คือส่วนใหญ่เป็นประเทศที่มีชาวมุสลิม และก็อยู่ในเอเชีย เขาย้ำว่าระบอบการปกครองของอิสราเอลกำลังดำเนินการยกระดับอาชญากรรมต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์ ซึ่งไม่มีทางสู้และถูกกดขี่ในฉนวนกาซามาเป็นเวลานาน เขาย้ำอีกว่าประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะโลกมุสลิม จะต้องพยายามอย่างจริงจังมากกว่านี้ และร่วมมือกันหยุดยั้งอาชญากรรม ในฉนวนกาซายกเลิกการปิดล้อมและให้ความช่วยเหลือที่ไม่จำกัดครอบคลุมแก่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซานี่เป็นการแสดงจุดยืนต่อทูตใหม่และย้ำความสำคัญในการร่วมมือและการต่อต้านความอยุติธรรมกับนักรบญิฮาดซึ่งไม่ค่อยมีการเผยแพร่บ่อยนักนะคะเป็นการตอกย้ำจุดยืนของอิหร่านชัดเจนว่าจะปกป้องกาซาแต่จะทำแบบไหนด้วยวิธีไหนต้องจับตาเปเซสคิยอนย้ำถึงความสำคัญของการเพิ่มความร่วมมือและการร่วมงานกันระหว่างประเทศในการส่งเสริมสันติภาพเสรีภาพและแก้ปัญหาปาเลสไตน์อย่างเด็ดขาดจริงจังนั่นแน่นอนกลิ่นอายต้องเป็นภาษาการทูตซึ่งไม่ทำให้ดูอิหร่านดูหัวรุนแรงจนเกินไปนักขณะที่นายพลมายีดคาเดมีหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของกองทัพปฏิวัติอิสลามหรือ ไอ อาร์ จี ซี ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออาหรับนะคะว่าอิสราเอลจะถูกทำลายโดยแรงกดดันทางจิตวิทยาภายในประเทศของตัวเองและจากอิทธิพลจากรอบๆการประท้วงจากภายในและภายนอกประเทศตลอดจนวิกฤตรอบด้านจะนำพาระบอบการปกครองไซออนของอิสราเอลไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุดและบีบให้พวกเขาต้องยอมหยุดยิงไม่เช่นนั้นก็จะล่มสลายในที่สุดนี่เป็นการพูดที่ตรงและรุนแรงที่สุดเท่าที่ฝั่งอิหร่านจะเคยพูดนะคะทั้งประธานาธิบดีที่ใครๆก็กล่าวว่าเขาคือสายปฏิรูปคำพูดนั้นชัดเจนว่าไม่ยอมปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่มีการตอบโต้นั่นก็คือถ้าอิสราเอลยึดกาซาเบ็ดเสร็จจะต้องเจอคลื่นถาโถมรอบทิศคาเดมียังย้ำอีกนะคะว่าเมื่อจำเป็นเราจะดำเนินการตามแผนที่เตรียมไว้เราจะโจมตีเป้าหมายที่ระบุไว้เราเข้าใจภาษาของพวกเขาเป็นอย่างดีพวกเขาคือใคร identify ได้โดยไม่ต้องเอ่ยหรอกค่ะพวกเขาไม่เข้าใจภาษาการทูตแต่เข้าใจภาษาอาวุธนี่ฝ่ายข่าวกรองของ ไอ อาร์ จี ซี พูดนะคะเหตุผลในการไม่เปิดเผยรายละเอียดของแผนการเหล่านี้เพราะมันคือความลับทางทหารแต่คำพูดชัดเจนแล้วเอาจริงแน่คำเตือนที่ชัดเจนของ ไอ อาร์ จี ซี ตอกย้ำว่าอิสราเอลจะประสบหายนะแน่นอนหากยึดกาซาด้วยกำลังฐานเบ็ดเสร็จนั่นคือสร้างความชอบธรรมในการแทรกแซงจากพันธมิตรต่อต้านหรือแม้แต่อิหร่านเปเซสกิยอนกล่าวในที่ประชุมกับผู้บริหารสื่อเนื่องในโอกาสวันนักข่าวในกรุงเตหะรานเมื่อวันอาทิตย์ว่าทุกการตัดสินใจ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของอิหร่านนั้น จะผ่านและได้รับการสนับสนุนการไฟเขียวจากท่านผู้นำสูงสุด เขายืนกรานว่าแนวทางนี้มันไม่ใช่แค่คำขวัญ แต่เป็นหลักการพื้นฐานของรัฐบาลชุดของเขา นั่นคือเขาจะไม่ทำอะไรโดยพลการ แต่ทุกครั้งทุกเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะต้องปรึกษาท่านผู้นำสูงสุด นั่นคืออายาตอลเลาะห์คาเมเนอีนั่นเอง ประธานาธิบดียังกล่าวอีกว่าอายาตอลเลาะห์คาเมเนอีคือเสาหลักและรากฐานของสาธารณรัฐอิสลาม ต้องดำเนินการตามประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะกรณีที่สอดคล้องกับคำสั่งของท่านเท่านั้น เขายืนยันนะคะ ว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติการหรือดำเนินการใดๆนั้น ผ่านความเห็นชอบของท่านผู้นำสูงสุด เปเซสคิออนเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการส่งเสริมความสามัคคีในชาติ เป็นหัวใจสำคัญของนโยบายภายในประเทศในรัฐบาลของเขาด้วย เขาเตือนว่าประเทศจะได้รับผลกระทบมาก หากรากฐานและกรอบความสามัคคีในชาตินั้นถูกบ่อนทำลาย แน่นอน เสียงอื้ออึงเสียงไม่เห็นด้วยในการประนีประนอม ยอมความกับสหรัฐและอิสราเอลมันดังขึ้นเรื่อยๆ เขาเตือนว่าประเทศจะได้รับผลกระทบหากรากฐานและกรอบความสามัคคีในชาติถูกบ่อนทำลาย ขณะเดียวกัน การกดดันจากภายนอกนะคะ สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงยุโรปทั้งห้าประเทศออกแถลงการณ์คัดค้านการตัดสินใจยึดกาซาอย่างสมบูรณ์ของอิสราเอล และก็ยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่คัดค้าน แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้อิสราเอลทบทวนแต่อย่างไร ปฏิบัติการทางทหารเริ่มแล้วค่ะ ในทางตอนใต้ของฉนวนกาซาโดยใช้วิธีถล่มทางอากาศนี่เป็นจุดแข็งของเขา และก็ก็ถล่มอีก คือตอนนี้กาซายับเยินหมดแล้วมนุษย์อาศัยไม่ได้ เขายังทำย้ำและไม่สนใจด้วยว่าจะสังหารทหารของเขาที่ถูกกักขังอยู่ใต้พื้นดินในฉนวนกาซาหรือไม่ ในขณะที่มีการปะทะกันดุเดือดระหว่างฐาน ไอ โอ เอฟ กับกลุ่มต่อต้านในหลายเมืองนะคะ โดยเฉพาะย่านเมืองที่แข็งๆ อย่างคานยูนิส จาบาเลีย ชูจายา ราฟาเป็นต้น ในขณะที่การปะทะดุเดือดระหว่างฐาน ไอ โอ เอฟ กับกลุ่มต่อต้านในหลายเมืองได้เริ่มขึ้นแล้ว ระหว่างการคัดค้านต่อต้านของนานาชาติทั่วโลก ต่อการก่ออาชญากรรมของอิสราเอล กับการหนุนหลังของสหรัฐให้อิสราเอลก่อกรรมทำชั่วได้ตามสบาย ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ที่แน่ๆ เจ้าของบ้านอย่างปาเลสไตน์โดยนักรบต่อต้านยังคงสู้ยิบตาแบบชีวิตแลกชีวิต อาหรับผนึกกำลัง อิรักไม่กลัวสหรัฐ จับมืออิหร่านพร้อมรบอิสราเอล วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลาง ตอนนี้ไม่ใช่เงียบๆหรือเรื่อยๆนะคะ คุกรุ่นทีเดียว สหรัฐหนุนอิสราเอลขยายแนวรบรอบทิศเพื่อต้องการสร้างพื้นที่ The Great Israel ให้มันเป็นจริงขึ้นมา โดยบีบประเทศอาหรับข้างบ้านให้ยอมสยบอิสราเอล กดดันรัฐบาลตั้งแต่ซีเรีย เลบานอน และตอนนี้ก็อิรัก ให้ปลดอาวุธกองทัพภาคประชาชน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ซีเรียจะอยู่ในอุ้งมือของสหรัฐและอิสราเอลแล้วนะคะ ในขณะที่เลบานอนยังครึ่งครึ่งกลางกลางรัฐบาลนั้นยอมรับคำร้องขอของสหรัฐและอิสราเอลให้ปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์ออกเป็นมติด้วย แต่กระแสต่อต้านสูงขึ้นจากประชาชนฮิสบุลลอฮ์รัฐบาลทำโพลค่ะ ว่าจะให้ปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์เท่าไหร่หรือไม่ผลปรากฏว่าผู้ยังสนับสนุนฮิสบุลลอฮ์ห้ามปลดอาวุธมี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือกึ่งกึ่งทำให้รัฐบาลกล้าออกมติปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์แต่เลื่อนไปเป็นปลายปีเพราะรู้ว่าขืนทำตอนนี้มีเฉ่งกันแน่นอน เพราะว่าหลังลงมติปุ๊บประชาชนเลบานอนออกมาประท้วงรัฐบาล ประท้วงรัฐบาลแล้วก็ด่าประธานาธิบดีว่าเป็นสมุนรับใช้สหรัฐและอิสราเอล ส่อแววนะคะ ถ้ายังคงยืนยันจะปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์ทั้งๆที่อิสราเอลหัวโดถล่มโจมตีสังหารคนเลบานอนทุกวัน โดยรัฐบาลเลบานอนทำอะไรไม่ได้ ได้แต่โวยวาย งานนี้มีสงครามกลางเมืองแน่นอน แต่ตอนนี้มันไม่ง่ายเพราะว่าฮิสบุลลอฮ์ยังไม่เล่นแรง เพราะมันจะเข้าทางอิสราเอล อิสราเอลอยากให้เกิดสงครามกลางเมือง จะได้มีการแทรกแซงจากสหรัฐและนาโต้ได้ ดังนั้นในระหว่างนี้เลบานอนเนี่ยได้ เรียกร้องให้ตระเตรียมระดมมวลชนนะคะ ของฮิสบุลลอฮ์นับแสนก็ว่าได้ เตรียมรบถ้าอิสราเอลเปิดฉากสงครามรอบใหม่ฮิสบุลลอฮ์จะลุยเพราะประกาศแล้วไม่วางอาวุธซีเรียเนี่ยค่อนข้างยอมอิสราเอลแต่กระแสต้านภายในนั่นแหละจะลุกฮือขึ้นมาถล่มรัฐบาลซีเรียจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ต้องติดตาม มาดูที่อิรักตอนนี้เหมือนอิรักเป็นปราการสำคัญเกือบเกือบว่าไปก็คือด่านสุดท้ายที่ยังดีกับอิหร่านนะคะ นอกนั้นเกือบจะหมดประมัง กลัวสหรัฐเกรงใจอิสราเอล ถึงปล่อยให้อิสราเอลย่ำยีกาซามาปีกว่า สังหารทุกวัน สังหารเด็กและสตรี รู้เห็นกันเป็นพยานกันทั้งโลก เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะสหรัฐนั้นถือว่าเป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่ ครอบครอง ควบคุมทั้งด้านเศรษฐกิจและการทหารมาโดยตลอด วันนี้มีโลกหลายขั้วมาถ่วงดุลอำนาจ และดูเหมือนว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง และผลักดันให้โลกแบ่งขั้วเรียบร้อยแล้ว แน่นอน รอโอกาสที่จะปะทะกันในทุกๆด้าน ทุกวันนี้ปะทะทางเศรษฐกิจเริ่มแล้ว แต่ปะทะทางทหารยังไม่เบ็ดเสร็จสมบูรณ์ ยังแยกจุดว่าไฟทั่วโลกเป็นยุโรปที่หนึ่ง ตะวันออกกลางที่หนึ่ง เอเชียแปซิฟิกที่หนึ่ง สหรัฐช็อกเหมือนกัน ไม่เชื่อเลยว่าหมากอิรักจะยากกว่าที่คาดคิด ตอนนี้ล่าสุด อิรักได้ลงนามด้านความมั่นคงทางทหารและข่าวกรองกับอิหร่าน ยืนยันอำนาจอธิปไตย ท่ามกลางการกล่าวหาโจมตีของสหรัฐและการบีบจะให้ยุบกองกำลังอาสาร่วมระหว่างรัฐบาลและประชาชน ซึ่งมีบทบาทในการปราบกลุ่มก่อการร้ายได้ผลมาโดยตลอด เรื่องนี้โดนรัฐบาลอิรักปฏิเสธค่ะ หน้าแหกสิคะ ขณะที่กระแสต่อต้านสหรัฐและอิสราเอลในหมู่ประชาชนอิรักมากขึ้นทุกที ไล่กี่ครั้งก็ไม่ยอมไป ยื้อมาเป็นปีๆ และยังจะมาบีบให้ยกเลิกกองอาสาร่วมระหว่างประชาชนกับ รัฐบาลอีก งานนี้จะว่าแข็งข้อก็ว่าได้ค่ะ สถานทูตอิรักได้ออกคำชี้แจงผ่านบัญชี X ทางการของสถานทูตนะคะ ตอบสนองต่อคำกล่าวหาของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาพูดไม่ดีนัก คัดค้านปฏิเสธบันทึกข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างอิหร่านอิรักเฉยเลย เขาเพิ่งลงนามไปเมื่อวันสองวันนี้ เป็นประเทศอิรัก ประเทศอเมริกาเข้ามาเอี่ยวอะไร เขาจะลงนามกับใคร มีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องพูดถึงมารยาทนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าใครนั่นเอง ในแถลงการณ์ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคารนี้เอง อิรักเน้นย้ำว่าการตัดสินใจทั้งหมดของอิรักเกิดจากเจตจำนงของประเทศชาติที่เป็นอิสระ และแบกแดดไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมนโยบายของรัฐอื่นใด นั่นคือพูดแบบตรงๆ ไม่ได้อยู่ใต้เท้าสหรัฐนะ ถึงจะมาสั่งชี้นิ้วนู่นนี่นั่น คนที่โวยวายก่อนใครสำหรับสหรัฐก็คือสสริพับลิกันนะคะ โจวิลสัน คนนี้ตัวตึง ขวาจัดสุดโต่ง แฟนคลับอิสราเอลเต็มรูป ออกมาแสดงความโกรธเกรี้ยวอย่างหนัก แต่ข้อตกลงความมั่นคงฉบับใหม่ ระหว่างอิหร่านและอิรัก อิรักพูดชัดเจนว่าการลงนามความมั่นคงครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อการประสานงานด้านความมั่นคง การทหารและหน่วยข่าวกรอง ดูแลพรมแดน ปัญหาพรมแดนร่วมกันของทั้งสองประเทศ สสสายเหี่ยวคนนี้ คนนี้เขาก็ปึกทรัมป์นะคะ สนับสนุนทรัมป์มาโดยตลอด เขาทวีตบอกว่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอิรักกำลังพบกับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอิหร่าน ขณะที่รัฐบาลอิรักพยายามผลักดันกฎหมายอย่างเป็นทางการ จะมอบอำนาจควบคุมประเทศให้กับกองกำลังติดอาวุธอิหร่าน ซึ่งเป็นกองกำลังเดียวกับที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประกาศว่าเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีชาวอเมริกัน โจมไม่ยักก็บอกว่าโจมตีฐานทัพอเมริกา แต่ผู้เสียภาษีชาวอเมริกันกลับให้เงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแก่อิรัก ภายใต้ข้ออ้างในการต่อสู้กับการก่อการร้าย ทวงบุญคุณอีกซะด้วยนะคะ ทำไมไม่เอากระจกส่องตัวเอง สหรัฐอ้างว่ามาปราบก่อการร้ายอยู่มา ยี่สิบ ปี ยิ่งอยู่ ไอ เอส ยิ่งเติบใหญ่ พอรัฐบาลอิรักจับมือภาคประชาชนตั้งหน่วยอาสาปราบ ไอ เอส ปีเดียวราบเป็นหน้ากลอง หายไปเยอะ กลับมาโผล่อีกหลังจากซีเรียอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐและอิสราเอล ระหว่างการเยือนกรุงแบกแดดของลาจิรานี และคณะผู้แทนของอิหร่าน เป็นทีมคณะความมั่นคงของอิหร่านนะคะ ยกไปทั้งทีม เข้าพบกับประธานาธิบดีอิรัก อับดุลลาตีฟ ราชิด ร่วมกับนายกรัฐมนตรีโมฮัมหมัดชีอะห์อัลสุดานี และที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอิรักคือกาซิม อัลอาราจี อัลสุดานี นายกรัฐมนตรีของอิรักบอกว่าจุดยืนอิรักปฏิเสธการรุกรานของอิสราเอลต่ออิหร่าน และการกระทำใดๆที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ อิรักเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศอาหรับที่ออกมาประณามและคัดค้านอิสราเอลยึดกาซาเบ็ดเสร็จค่ะ นั่นคือตอนนี้เลิกเกรงใจไม่กลัวแล้ว ไม่ลังเลแล้ว วอชิงตันเองไม่มีความสามารถในการป้องกันการขยายตัวของ ไอ เอส เลย หรือจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะปราบ ไอ เอส คำพูดของอเมริกาที่บอกว่าอยู่ที่อิรักเพื่อการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย มันหมดความน่าเชื่อถือไปนานแล้ว ความไม่พอใจของประชาชนอิรัก มันมาพร้อมกับการยังดื้อแพ่งตั้งฐานทัพอเมริกาในอิรัก ตั้งมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ มีแนวร่วมด้วยที่มีประเทศอื่นร่วมก็คือนาโต้ส่งกำลังมาร่วม อ้างปราบ ไอ เอส แต่ดูเหมือนว่า ไอ เอส ในซีเรียก็ฝีมือรัสเซีย ไอ เอส อิรักก็ฝีมืออิหร่าน และล่าสุดนี้เป็นกองกำลังร่วมของรัฐบาลอิรักร่วมกับประชาชนสหรัฐมาชี้นิ้วให้ยุบอีกต่างหากบอกฉันดูแลเอง ดูแลอะไร ยี่สิบ ปี ไอ เอส เติบใหญ่ ถึงขนาดบุกยึดซีเรียได้ ไอ เอส ทั้งนั้นเป็นกลุ่มอดีตนั้นถูกป้ายหน้าเป็นกลุ่มก่อการร้ายมีค่าหัวทุกกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ตุรกีเลี้ยงไว้ เอาไว้ต่อต้าน เคิร์ด เหล่านี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้มันชัดเจนนะคะ ว่าบทบาทสหรัฐในตะวันออกกลางไม่ได้มาปราบ ไอ เอส แต่วนเวียนสารวนอยู่กับบ่อน้ำมันในซีเรีย ทุกวันนี้ยังยึดไม่ยอมปล่อย แม้ว่ารัฐสภาอิรักจะเรียกร้องให้สหรัฐถอนตัวถอนทัพออกจากดินแดนของอิรัก จนป่านนี้ยังทวงเวลาอยู่ต่อบทเรียนจากซีเรียและเลบานอน มันสะท้อนให้อิรักตาสว่างนะคะว่าสำหรับสหรัฐและอิสราเอลนั้นยอมแค่ไหนก็ไม่เคยพอค่ะ ผนึกกำลังอีกแนวรบ อิหร่านประกาศหนุนเลบานอนฮิซบุลลอฮ์สู้อิสราเอล วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar การเดินทางของเลขาธิการสภาความมั่นคงสูงสุดแห่งชาติของอิหร่าน อาลี ลาริจานี ได้เยือนเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนแล้วนะคะ หลังจากเยือนอิรักประสบความสำเร็จทั้งการทูตและการทหาร มีการลงนามพันธมิตรความมั่นคงและข่าวกรองในระยะยาวกับอิรัก การเยือนเลบานอนได้พบกับคณะรัฐบาลซึ่งให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ และทางอิหร่านได้ยืนยันการสนับสนุนอันแน่วแน่ของอิหร่านต่อเลบานอน และรวมถึงแนวร่วมต่อต้านด้วย เขาเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของเลบานอนด้วย มาดูว่าลาริจานีเขาพูดอะไรบ้าง เขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เลบานอนต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานใดๆ เรารู้สึกถึงความทุกข์นั้นในอิหร่านด้วยเช่นกัน และขอรับรองว่าจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนชาวเลบานอนอันเป็นที่รักภายใต้ทุกสถานการณ์ ประกาศขนาดนี้เลยนะคะ พร้อมทั้งยังเสริมอีกว่าอิหร่านมุ่งมั่นที่จะรับใช้ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเลบานอน เขายังได้ยกย่องความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ เขาบอกว่าอิหร่านและเลบานอนต่างมีอารยธรรมโบราณ และตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา สองประเทศมีความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงที่ค่อนข้างแน่นแฟ้น มีความสามัคคีที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนและวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ ลาริจานียังบอกอีกว่าการเยือนครั้งนี้ได้มีการพบปะกับผู้นำระดับสูงของเลบานอน ทั้งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ผู้นำทุกอำนาจทุกฝ่าย ได้มีโอกาสพบกันกับเลขาธิการความมั่นคงของอิหร่านนะคะ เป้าหมายเพื่อหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคี และการพัฒนาในภูมิภาค นั่นคือคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเอง ในการต้อนรับของเลบานอน ประธานาธิบดีอูนแห่งเลบานอนนะคะ บอกว่าเลบานอนต้องจ่ายราคาแพง เมื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้แสวงหาการสนับสนุนจากต่างประเทศ เพื่อต่อต้านอีกกลุ่มหนึ่ง บทเรียนที่ได้เรียนรู้คือพรรคการเมืองหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ควรถืออาวุธหรือพึ่งพาอำนาจภายนอก รัฐบาลและกองกำลังติดอาวุธของรัฐเท่านั้น ที่ต้องรับผิดชอบต่อความมั่นคงของชาวเลบานอนทุกคน ภัยคุกคามใดๆไม่ว่าจะมาจากอิสราเอลหรือจากที่อื่นๆ ล้วนเป็นความท้าทายสำหรับทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้กับภัยคุกคามคือความสามัคคี นี่ก็พูดเหมือนกับเหน็บอิหร่าน ที่ว่าอิหร่านสนับสนุนฮิสบุลลอฮ์แต่โดยรวมก็แสดงความยินดีขอบคุณในมิตรไมตรีและพร้อมรับความช่วยเหลือของอิหร่านไปด้วย ก็คือหวานนะคะในทางการเมือง แต่มีเหน็บเล็กๆ พูดถึงว่าเลบานอนอยากเป็นอิสระอะไรเหล่านี้ ทางด้านเลขาธิการความมั่นคงของอิหร่านนะคะ ก็กล่าวว่านโยบายของอิหร่านตั้งอยู่บนหลักการ ที่ว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคต้องเป็นอิสระและเข้มแข็ง เลบานอนนั้นมีความสามารถในการตัดสินใจที่ถูกต้อง และอิหร่านปรารถนาให้ประเทศเลบานอนนั้นเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน เขาตั้งข้อสังเกตว่าความแข็งแกร่งของอิหร่านนั้นเกิดจากความสามัคคีของประชาชน และพลังอันยั่งยืนของการปฏิวัติอิหร่าน นั่นก็คือเขาก็เห็นด้วยกับความสามัคคีนะคะ ลาเจรินีเน้นว่าอิหร่านไม่ได้มองมิตรประเทศเป็นเครื่องมือ แต่เป็นหุ้นส่วนในวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ร่วมกัน กลุ่มต่อต้านนั้นเป็นตัวแทนของความเชื่อมั่นอันลึกซึ้ง และความคิดเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่ง เขากล่าวแบบรวมๆนะคะว่า Resistance นั้นมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น และมองว่าแข็งแกร่งและมีประโยชน์ เลขาธิการสภามั่นคงยังพูดย้ำอีกนะคะว่าอิหร่านไม่แทรกแซงกิจการของประเทศอื่นๆ แต่เรายังคงสนับสนุนขบวนการต่อสู้ความอยุติธรรมเสมอ เส้นทางที่ฮัสซัน นาสรุลลอฮ์เลขาธิการของฮิสบุลลอฮ์ได้วางไว้นั้นสำหรับฮิสบุลลอฮ์แล้วครอบคลุมทั้งการพัฒนาทางปัญญาและการต่อสู้ เส้นทางของฮิสบุลลอฮ์ชัดเจนและจะได้รับชัยชนะ นี่พูดชัดเจนนะคะ ไม่แทรกแซงเคารพในการตัดสินใจของเลบานอน แต่พร้อมสนับสนุนขบวนการต่อสู้อำนาจภายนอกที่มารุกรานลาริจานียังย้ำอีกว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ต้องเข้มแข็งและเป็นอิสระ ต้องไม่รับคำสั่งจากอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทร ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็รู้นะคะว่าคือใคร เขากระตุ้นให้ชาวเลบานอนแยกแยะระหว่างมิตรและศัตรู อธิบายถึงขบวนการต่อต้านนั้น เป็นทรัพย์สินที่มีค่าของโลกอิสลามทั้งหมด จุดยืนของอิหร่านนั้นพร้อมสนับสนุนเลบานอนในทุกสถานการณ์ และชื่นชมฮิสบุลลอฮ์ที่ยืนหยัดต่อต้านการรุกรานของอิสราเอล ยืนยันยังคงสนับสนุนฮิสบุลลอฮ์และประชาชนเลบานอนอย่างถึงที่สุด ท่าทีของอิหร่านชัดเจนนะคะ ว่าหากอิสราเอลเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับเลบานอน อิหร่านจะเข้าร่วมศึกด้วยช่วยรบแน่นอน